วันนี้เรามาที่โชว์รูม Honda นครศรีธรรมราชกันอีกแล้วนะครับ พี่เอ็มมารับรถที่ลูกค้าเอามา turn กับที่โชว์รูมนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นรถยี่ห้อ Honda นะ เดี๋ยวสนใจตามไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นไหน ไป นะครับ คันนี้ที่วันนี้เรามาเอา เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ Suzuki Swift อ่ะได้ล้อแต่งด้วยนะคันนี้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะสำรวจดูภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยก็จะมีริ้วรอยทั่วไปการใช้งานเนี่ยมีริ้วรอยตำหนิขูดขูดขีดขีด อ่าพวกนี้ผมรับได้นะ ผมรับได้เพราะว่าเดี๋ยวไปเก็บสีเอาได้ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่าแล้วก็รอยขูดขีด ลูกค้าน่าจะไม่ค่อยถนัดฝั่งซ้ายนะ เพราะว่าส่วนมากรอยน่าจะเกิดฝั่งซ้ายอ่าชายล่างมีไปขูดมา แต่ส่วนที่ซีเรียสจริงๆคือด้านใต้นี้ อืมด้านใต้นี้ไม่มีอะไรนะ อ่าพูดง่ายๆว่าโครงสร้างหลักที่เป็นความแข็งแรงตัวรถเนี่ยยังคงดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าภายนอกตรงนี้ที่ตาเห็นนะครับ น่าจะเลี้ยวไม่พ้นไปคร่อมไปขูดอะไรที่มันต่ำๆอ่ะ ลูกค้าน่าจะไม่ถนัดซ้าย เพราะว่าซ้ายนี่เดี๋ยวก็ขูดเดี๋ยวก็ขีดนะครับ ตัวนี้วิเคราะห์เลยว่าผิวนอกเนี่ยต้องเก็บสีทั้งแนวแน่ๆชัวร์ๆนะครับอ่ะมาดูส่วนของฝากระโปรงหน้าบ้างดีกว่า เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าดู นะครับ ป้าบอืม ฝากระโปรงหน้า ปึ๊บ ตัวนี้เอ่อการค้ำฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเอาลงมา แล้วก็ค้ำตรงนี้ปั้งนะครับ ไหนๆก็เปิดฝากระโปรงหน้าเนาะเราตรวจเช็คเลขตัวถังไปด้วยเลยนะครับเลขตัวถังเขาบอกว่า M M S H Z C เจ็ด สอง S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หก สอง ห้า ตรงไหมตรงเป๊ะเลยนะครับอันนี้ตรงเป๊ะ นะครับเลขตัวถัง หกศูนย์หกสองห้าตรงเป๊ะส่วนเลขเครื่องยนต์นะครับเลขเครื่องยนต์เขาบอกว่าอยู่หน้าเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลย ซึ่ง ส่องลงไปจะเห็นไหมนะอืมเห็นไหม อ่าเห็นเห็นนะครับก็จะลงท้ายเลขเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็น เค สิบสอง บี เนาะแล้วก็ เอ่อ เอส หนึ่งหกศูนย์เจ็ดสามหนึ่งอ่ะ ตรงไหมตรงนะครับตรงเป๊ะอย่างนี้โอนได้แน่นอนไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะครับดูโครงสร้างกันเลยละกันนะครับฉะนั้นเลขเครื่องเลขถังตรงนะครับสีน้ำเงินเนี่ยตรงออกห้างนะครับ Swift เป็น จี แอล เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับเออนะครับเลขเครื่องเลขถังตรง อ่ะดูน็อตนะครับไม่มีการถอดขยับฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็แก้มข้างก็ไม่มีถอดขยับนะครับเบ้าโช้คเห็นนะอ่าปั๊มชิ้นส่วนการผลิตก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็จุดอาร์คก็ยังมีครบนะครับแล้วก็ตัวจุดอาร์คนี้นะครับก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับจุดอาร์ค สติกเกอร์นะครับโอเค จุดอาร์คยังสมบูรณ์ดีนะครับ รูกลมยังกลม รูเหลี่ยมยังเหลี่ยม รูกลมยังกลมนะครับ น็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ part number พวกนี้ยังอยู่เห็นไหมอ่า number หัวโช้คยังอยู่นะครับ จุดอาร์คตะเข็บลายไม้กวาดทุกอย่างอยู่ครบ น็อตไม่เคยขยับ คือการประกอบจากโรงงานมันจะดูง่าย มันจะดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกซีลตะเข็บเส้นนูนเนี่ยตาม ฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความหนาสม่ำเสมอนะครับ เรียบร้อยดีแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไร ดูซับ หลังเบ้าไฟนะครับ ไม่มีการเคาะ ไม่มีการดัดดุ้ง หรือไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการเชื่อมใหม่นะครับตอนนี้จุดอาร์คเรียบร้อยดี หลังเบ้าไฟเป็นไง จุดอาร์คอืมเรียบร้อยดี แชสซงแชสซีมีความตรงคมชัดนะครับ ของการประกอบแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้ดูองค์ประกอบทั้งหมดโดยรวมนะครับ ผนังหลังห้องเครื่องนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดีไม่มีปัญหานะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วเยิ้มหยดย้อยนะครับ Color Mark เนี่ยตัวยางแท่นเครื่องยังอยู่ดีเลยนะครับ โดยรวมโอเคนะ ไม่มีน้ำมันเครื่อง ไม่มีน้ำมันของเหลวอะไรรั่วซึมนะครับ แม่ปั๊มเบรกโอเค สีน้ำมันเบรกก็ยังใสอยู่นะครับ น้ำยาหม้อน้ำสีเป็นไงบ้างไหนแกะดูดิ นี่สียังใสๆแจ๋วๆอยู่ อย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้นะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่อ่าตาแมวยังสีฟ้าอยู่ สภาพดูดีนะครับ ดูดีทีเดียวเชียว อ่ะเดี๋ยวปิดฝานี้เรียบร้อยกัน อืมกิบกับกิบกับนะครับหม้อน้ำไม่มีการรั่วซึมนะครับ ก็คือดวงประกอบทั้งหมดเลย เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องขับกลับด้วยนะครับ โอเคองค์ประกอบทุกอย่างในห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูประตูบานข้างกันบ้างเฮ้ยรุ่นนี้ keyless ด้วย สมมติถ้าล็อกรถนะครับกุญแจกุญแจกุญแจหน้าตาเป็นแบบไหน เอ่อโอ้กุญแจอยู่ที่เรานี่นี่กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สมมติว่าใส่ไว้ในนี้ นะครับ ลองปิดประตูลองดูดิ อ่ะล็อกไม่ได้เนื่องจากเนื่องจากเราเปิดฝากระโปรงหน้าไว้อ่ะเดี๋ยวเราลองดู นะครับลองปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง อึ๊บลองปิดดิใช้ได้ไหม อ่ะลองกุญแจ keyless ใช้ได้ไหม เออสงสัยถ่านใกล้หมด อ่ะรีโมทใช้ได้นะครับแต่ keyless keyless อ๋อถ่านอาจจะอ่อนนะครับอันนี้ไม่ได้กดนี่นะอันนี้คือเปิดปลดล็อก อันนี้ล็อกอ่าล็อกได้ อ่าอันนี้ไม่ได้กดตัวนี้นะครับกดแค่ตัวนี้ ปลดล็อกอ่าได้โอเค keyless ถ่านอาจจะอ่อนเดี๋ยวไปเช็คดูนิดหนึ่งนะครับลองสตาร์ทเหยียบเหยียบเบรกนะครับเหยียบคลัตช์กดสตาร์ท อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับอันนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทด้วยนะแล้วก็มี smart keyless อ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเราไปดู body กันก่อนนะครับ body มาดูน็อตบานประตูไม่มีการถอดขยับเห็นไหมน็อตบานประตูไม่มีถอดขยับนะครับทั้งตัวนอกตัวใน นะครับ สติกเกอร์สีนะครับ ไม่เกยสติกเกอร์นะครับกลอนไม่มีการถอดขยับนะครับแล้วก็น็อตไม่มีการถอดขยับก็คืออย่างนี้ก็คือเดิมๆนะครับซีลบานประตูตรงคมชัดได้แนวสม่ำเสมอนะครับอ่าเรียบร้อยดีเรียบร้อยดีนะครับ โอเคดูขอบประตูนิดนึงจุดอาร์คจุดอาร์คนี่ใสๆเดิมๆคมๆอย่างนี้ใช้ได้นะ เฮ้ยสตาร์ทเครื่องแล้วเหมือนไม่ได้สตาร์ทเลยเสียงเครื่องมันโคตรเงียบ อ่ะไปดูต่อ อืมนะจ้ะอ่ะเปิดดู อ่ะดูซีลบานประตูมีความตรงคมชัดแบบนี้ใช้ได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าโครงสร้างหลักเนี่ยก็คือเดิมนะจ๊ะ โครงสร้างหลักเดิมเท่าที่ดูมานะครับจุดอาร์คทุกอย่าง การประกอบโรงงานใช้ได้สมบูรณ์ไม่มีปัญหาอะไรมีความตรงคมชัดนะครับไม่มีรอยของการที่โดนชนแล้วมาซ่อมนะครับ แต่เรื่องของสีเนี่ยคงต้องไปจัดการเก็บพวกริ้วรอยเล็กๆน้อยๆขูดขีดน็อตไม่ขยับน็อตไม่ขยับจุดอาร์คยังอยู่นะครับ ซีลต่างๆมีความตรงคมชัดอ่ะดูซ้ายดูขวานะครับสม่ำเสมอดีไม่มีปัญหาอย่างนี้คือผ่านจุดอาร์คการประกอบโรงงานนะครับเวลาที่เขา spot มาเนี่ยมันจะต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับแบบนี้คือไม่มีปัญหา นะครับ โอเคเรียบร้อยดีดูพื้นยางอะไหล่ถ้าไม่ชนบนอาจจะชนล่างได้อ่าเรียบร้อยดีมีฝุ่นซึ่งเดี๋ยวไปจัดการได้เรื่องฝุ่นนะครับเครื่องมือนะครับเครื่องมือยางอะไหล่หูลากจูงทุกอย่างครบจุดองจุดอาร์คอะไรยังอยู่เดิมนะครับแผ่นแดมโรงงานยังอยู่นะครับมีความสกปรกบ้างก็ไปจัดการเอา นี่แม่แรงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ องค์ประกอบทุกอย่างครบเป๊ะปังนะครับ อ่ะ มาดูด้านใต้นะครับว่าไม่มีการชนมาฮะเห็นไหม ไม่มีสนิมเกิดกังทุเรศทุลังไม่มีนะครับซื้อรถเนี่ยระวังเรื่องของการผุด้วยนะครับอันนี้ไม่มีผุที่ใช้ได้ นะครับ ให้ระวังเรื่องผุด้วยนะครับแต่อันนี้เช็คแล้วไม่มีผุอ่ะ body ประตูเดิมนะครับประตูเดิม กลอนเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีการขยับไม่เคยถอดนะครับ อ่ะ เป็นไงจุดอาร์คคมชัดนะครับเส้นสายตรงๆอ่าแบบนี้แสดงว่าโครงสร้างดีโครงสร้างดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าผิวภายนอกเนี่ยอาจจะมีถลงถลอกเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวค่อยไปเก็บสีได้นะครับพวกถลงถลอกเนี่ยไปเก็บได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพลทโรงงานของ Suzuki นะครับเห็นไหมมันจะลงท้ายด้วยหนึ่งหกศูนย์หกสองห้าอันนี้ต้องให้ตรงให้ตรงกับในการจดทะเบียนนะครับเห็นไหม หนึ่งหกศูนย์หกสองห้าตรงไหมตรงกันนะครับเลขตัวถังต้องตรงกันนะครับนี่ก็เรียบร้อยดี แก้มหน้าไม่ไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่ขยับอ่าดูซีลต่างๆเดิมไหมเดิมนะครับแล้วก็แผ่นเพจชัดเจนนะครับถ้าไม่มีแผ่นเพจระวังนะครับบางไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับ อึ๊บอ่าจุดอาร์คคมชัดเส้นสายตรงแบบนี้คือ โครงสร้างหลักเนี่ยเดิมก็คือจบแล้วถ้าสำหรับผมนะครับส่วนไอ้ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเก็บสีเอาได้นะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเอกสารประกันภัยภาษีอะไรพวกนี้ก็ครบถ้วนภาษีเนี่ยหมดปีหน้านะครับเดือนเมษาหกเจ็ดอันนี้ใช้ยาวใช้อีกเกือบปีอะแล้วก็กุญแจมีให้สองดอกเป็นกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับโทษนะครับขออนุญาตนะครับ รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ห้าเจ็ด นั่นก็คือปี สองพันสิบสี่ รถผลิตปี สิบสาม นะครับแล้วก็มาขายจดทะเบียนเอาปี สองพันสิบสี่ ก็คือปี สองห้าห้าเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับปี สองห้าห้าเจ็ด วันเดียวกันนั้นกับที่จดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าห้าเจ็ด ผู้ถือกรรมสิทธิ์ คือคุณคุณคนนี้นะครับคุณคนนี้ซึ่งเป็นลำดับเดียวรถมือเดียวจากป้ายแดงครับหน้าต่อมาไม่มีชื่อใครแล้วเห็นไหมหน้าหกไม่มีชื่อใครแล้วนะหน้าสี่คือหน้าแรกที่มีการจดทะเบียนนะครับ รถมือเดียวซื้อสดออกห้างจากป้ายแดงมาเคลียร์ไหมฮะเคลียร์นะใสแบบเล่มใสมากแล้วต่อภาษีตรงเป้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 งทุกปีนะครับไม่เคยระงับไม่เคยจดใหม่รถใสมาก และที่สำคัญที่ผมบอกว่า กุญแจครบนะกุญแจครบคู่มือประจำรถทุกอย่างครบนะครับ ประวัติการดูแลรักษาดีนะครับที่สำคัญนะ เลขไมล์เลขไมล์ สองหมื่นห้าเว้ยเลขไมล์สองหมื่นห้าอ่ะ บ้าไปแล้วดูภายในก่อนว่าเบาะเป็นไงบ้าง เบาะอุ้ย เบาะโคตรสะอาดอ่ะโคตรคลีนอ่ะดูดิอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ให้ดูนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรกับรถนะ เห็นไหมความคลีนเป็นไงบ้าง ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะเพิ่งมาเนี่ย เพราะว่าไอ้ริ้วรอยพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเก็บสีนะครับแต่ว่าอย่างภายในเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยความสกปรกก็ยังพอมีอยู่ให้เห็นบ้างนะครับแต่ให้ดูนะครับว่าเลขไมล์สองหมื่นเนี่ยสภาพเบาะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไง เป็นไง สภาพยังไมล์สองหมื่นให้ไหมให้นะอ่ะเดี๋ยวลองเปิดแอร์ดูหน่อยดีกว่า คือกุญแจเนี่ยแบตเตอรี่มันน่าจะใกล้จะหมดนึกออกไหมมันก็เลยร้องหาปิ๊บปิ๊บปิ๊บพอวางตรงนี้ห่างเนี่ยมันก็ร้องหานะครับ อ่ะโอเค รถคันนี้อย่างเดียวเลยเกียร์ธรรมดานะครับโอ้ยเกียร์ธรรมดาแต่จับถนัดมือเดี๋ยวเราขับกับสุราเดี๋ยวจะโชว์ศักยภาพกันนะครับแต่ขับง่ายนะครับเพราะว่าคลัตช์มันนิ่มนะครับคลัตช์โคตรนิ่มเลยนะครับอ่ะแล้วก็ พวงมาลัยก็แน่นดีไม่มีแบบกุกกักกอกแกกเลยนะกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะเออนี่นะพับไฟฟ้านะเกียร์ธรรมดากระจกมองข้างพับไฟฟ้านะเว้ยกดปุ่มสตาร์ทนะเออวิทยุใช้ได้ไหม อ่ะลองเปิดดู volume อ่า volume ตรงนี้
เก้าสิบหกจุดสองห้าเมกะ
ไอ้ยะได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
พระพิฆเนศอุ่นรวยรุ่งเรืองโอมสำเร็จติดทอง
นะ โอเคทุกอย่างยังใช้งานได้นะครับไฟสองที่ใช้งานได้ โอเคทุกอย่างใช้งานได้นะครับเบาะหลังนี่พับได้ด้วยนะรุ่นเนี้ยอืม ให้ดูกันสักนิดนึง เบาะหลังพับได้ด้วยพับตรงนี้ครับผมพับลงมาได้เลยส่วนอันนี้เนี่ยจริงๆเขาเอาไว้ปิดบังตาด้านหลังนะครับเดี๋ยว ปุ่มเปิดตรงนี้เป็นทัชแพดนะครับ อ่ะปิดตรงนี้ลงมาบังตาโอเคไหม อืมนะครับเบาะหลังเบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้เวลาจะไว้ของเวลาไปซื้อของเข้าบ้านนะครับเนี่ย พับลงมาแล้วพาดของยาวๆเข้ามาได้นะครับโดยรวมรถ รถคลีนรถสะอาดดีนะครับสะอาดดีดูบงเบาะอะไรพวกนี้เนื้อตัวน้องโอเคใช้ได้นะครับ นี่แบบนี้อ่ะ อันนี้ต้องไปขัดสีหน่อยแล้วก็ไปเก็บสีนะส่วนที่ผมคิดว่าผมต้องไปทำนะก็คือเรื่องของพวกเนี้ยพวกริ้วรอยพวกนี้นะครับเพราะว่ารอยพวกนี้คือลูกค้าน่าจะไม่ถนัดซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วเบียดตลอดเห็นไหมอันนี้ก็ซ้ายอันนี้ก็ซ้ายเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเก็บสีนะครับพวกขูดขูดขีดขีดทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็คือเก็บสีพูดง่ายๆซ้ายทั้งแนวลูกค้าไม่ถนัดซ้าย <laughs> โอเคประมาณนี้เลยเลขไมล์คันนี้เด่นๆเลยนะเลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่ากิโลเด่นๆเลยแล้วรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะครับคือแบบว่าไม่ได้มาโกหกมาจกตานะครับเพราะว่าสภาพมันได้จริงรถเลขไมล์สองหมื่นให้ดูเอานะว่ารถเลขไมล์สองหมื่นเนี่ยพวงมาลัย texture มันจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูรายละเอียดนะครับว่าหนังหนึ่งอะไรพวกนี้เห็นไหมพวงมาลัยพวงมาลัยของที่ขับสองหมื่นเนี่ยมันต้องประมาณนี้เว้ยมันต้องไม่แบบว่าพวงมาลัยล้นๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็พวกโลโก้นี่สองหมื่นโลโก้มันต้องเป็นแบบนี้คมๆชัดๆนะครับ นี่ปุ่มต่างๆมันต้องสมบูรณ์อย่างนี้นี่สองหมื่นมันต้องอย่างนี้เออ โอเคใครสนใจเดี๋ยวคันนี้ทำสัญญาแล้วก็ตีรถกลับสุราษฎร์ บอกเลยนะคันนี้ผ่อนไม่แพงด้วย สี่พัน กว่าบาทเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อใครสนใจปักหมุด ไม่สองหมื่นห้า
รับตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขับกลับสุราษฎร์เหมือนเคย Suzuki Swift คันนี้นะครับ มีดีที่เลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง เป็นรถมือเดียวซื้อสดจากป้ายแดงนะครับ เท่าที่ทดลองขับเนี่ย โอ้โห เครื่องฟิตเกียร์ชิดสับยกเนี่ยพุ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผม change เกียร์ให้ดูว่ารถเล็กๆเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบเนี้ย พอเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย ซึ่งมันได้เรื่องความประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอีโคคาร์ถูกปะแต่ด้วยความที่พอมันเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วเครื่องเล็กแบบเนี้ย มันขับกระทัดรัด แล้วมันขับมันแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวดูเอานะ นี่ขับแบบว่ามือเดียวนะ อีกมือนึงเนี่ยก็คือถ่ายวิดีโอให้ดูนะ เป็นไง เป็นไง เกียร์นี่ก็ด้ามสั้นนะครับ เป็นสไตล์ quick shift เปลี่ยนเกียร์ได้ไวนะครับ คลัตช์นิ่ม เหยียบปุ๊บสับปั๊บยกปุ๊บเติมคันเร่งเนี่ย โอ้โห ขับโคตรมัน อีกอย่างหนึ่ง Swift เป็นรถที่ขับช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับ คลัตช์ก็นิ่ม ขับไม่เหนื่อย ช่วงล่างก็เกาะถนนดี อัตราเร่งก็ดี เกียร์ก็เป็น quick shift เปลี่ยนแบบง่ายๆ การสั้นๆ โดยรวมพอใจมากกับการขับขี่ของรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยขับเนี่ยบอกเลย น่าขับมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย เร่งได้ดีด้วย เกาะถนนด้วย แจม
โดยภาพรวมของการขับขี่ Suzuki Swift เกียร์ธรรมดา นะครับ คลัตช์นิ่มดี การเกาะถนนใช้ได้นะครับ อัตราเร่งโอเค คือไม่รู้จะพูดอะไร ถ้าเป็นรถที่ขับแบบแนวกระชับกระชับช่วงล่างดี อัตราเร่งดีในกลุ่ม Eco Car ผมเชื่อว่า Swift ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละ ที่จะสร้างความประทับใจในการขับขี่ให้คุณได้นะเอ่อเงื่อนไขเดียวสำหรับคนที่จะใช้รถคันนี้นั่นก็คือ คุณขับเกียร์ธรรมดาได้ไหม ถ้าคุณขับได้ คลัตช์นิ่มเกาะถนน ประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดี จัดไปครับ น่าใช้มากๆ ยิ่งคันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วย เลขไมล์น้อยด้วย ซึ่ง สภาพเนี่ยสดจัดประหลัดบอกวิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่าเองนะครับ กดปุ่มสตาร์ทด้วย อืมจะเอาอะไรอีกอะ ผมว่ามันครบเครื่องแล้วนะสำหรับความดีงามที่จะหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งเอาแบบประหยัดประหยัด และได้สมรรถนะที่ดี จัดไปครับ คันนี้ผ่อนแค่ สี่สามสองหนึ่ง เครดิตดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์ผ่อน สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ผ่อนได้ไหม ผ่อนได้ทักมา เดี๋ยวจัดการให้แบบงามๆเลย ไปละ เอาเป็นว่านะครับ รถคันนี้เนี่ยโดยรวมโอเคเลย ขับขี่ดี โครงสร้างดี ทุกอย่างดีหมด มีแต่แผลภายนอกเนี่ยแหละครับ ที่ว่าลูกค้าอาจจะขับแล้วไม่ค่อยได้ระวังนะครับ ก็มีขูดขีดทั่วๆไป เดี๋ยวผมจะเอาไปทำสีให้นะครับ ไปเก็บสีให้แบบอย่างดีเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลองทักมานะ ผ่อนแค่ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิม จัดไป บ๊ายบาย